สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ แม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งบ้านขามนะครับ ตำบลบัวน้อยนะครับ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บ้านสีฐานนะครับ ฝั่งบ้านสีฐานนะครับ โรงเรียนบัวน้อยครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำมูลล่ะครับพี่น้องครับ น้ำค่อนข้างไหลแฮงครับพี่น้องครับมื้อนี้ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งเพีย นี่ครับพี่น้องครับ แม่น้ำมูลครับ ค่อนข้างไหลแฮงครับพี่น้องครับ นะ สะพานแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งนะครับ โรงเรียนบัวน้อย ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านสีฐานครับพี่น้องครับ นี่ น้ำค่อนข้างไหลแฮงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ แม่น้ำมูล สะพานข้ามแม่น้ำมูล ธงแดงครับพี่น้องครับ น้ำค่อนข้างไหล ไหลแฮงพร้อม ไปครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแม่น้ำมูล พุ้นนะ ครับพี่น้องครับ ครับ ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ธงแดงครับพี่น้องครับนี่ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับ